สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋าแอดก็มีแนวทางเนาะฮานอยสูตรมัดรวมทั้งสี่นอยนะคะ ตั้งแต่นอยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลย อ่าของวันที่ ยี่สิบเก้า เนาะ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะอ่าก่อนไปรับชมเดี๋ยวเราจะมาดูผลของวันที่ ยี่สิบแปด กันก่อนเนาะแล้วก็พี่ๆท่านไหนนะคะ ได้แนวทางแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ แอดอ่า จะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะสำหรับบ้านทรัพย์มงคลนะคะ พี่ๆจ๋าสามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับผลของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ อ่าวันที่ ยี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบแปด แอดให้เด่นที่ เก้า กับ ห้า เนาะเด่นที่ เก้า กับ ห้า มาดูกันนะคะสำหรับในนอยเฉพาะกิจออก สอง สี่ สี่ นะคะ สอง สี่ สี่ ดูเบิ้ลแอดมี เก้า เก้า ห้า ห้า สาม สาม มา สี่ สี่ พี่น้องอ่า สี่ สี่ นี้ก็หลุดไปเนาะล่าง สาม เก้า นะคะ ตารางตัวเด่นเรา สาม มา เก้า มานะคะ เด่นที่ เก้า มาเนาะ อ่า สาม เก้า เก้า สาม ไปเข้าตารางเนาะอันนี้คือเข้าตารางนะคะ ส่วนในพิเศษเนาะเจ็ด สอง หนึ่งนะคะ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ตารางมานะคะ แต่ว่าแอดก็ไม่ได้จับออกมา อันนี้ก็ไปเข้าตารางเช่นกันเนาะแอดจับพลาดนะคะ ส่วนล่าง หนึ่ง หก นะคะ หนึ่ง หก มาตารางเนาะ แล้วก็มาตัวกลับหัวกลับด้วยนะคะพี่พี่จ๋าอันนี้ไปเข้าตารางอ่าวันนี้มาตารางหมดเลยเด้อบานนี้ ในน้อยปกตินะคะ หนึ่ง สี่ ห้าเนาะล่างหก หกอันนี้ก็มากลับหัวพี่น้อง หก หกแอดก็พลาดไปเนาะแต่ว่าวันนี้แนวทางเลขธูปมาอีกแล้วนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางเลขธูปน้องแมวมาในหกหกนะคะหกหกล่างแล้วก็มาลาวของเราด้วยเนาะมาลาวพัฒนาของเรานะคะห้าเก้า หกกับเก้าตัวเดียวกันแอดกลับหัวให้นะคะพี่ๆจ๋า อ่ะ มีแค่นี้นะวันนี้มีน้อยบางวันถ้าแอดแปลงให้ก็เยอะหน่อยนะคะแต่วันนี้มาแบบ ปังมากๆเลยเฮยกกลุ่มเลยนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะแอดก็ย้ำเนาะว่าแนวทางเลขธูปแอดให้ในกลุ่มนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางให้ในกลุ่ม อ่าบางวันก็จะเป็นแนวทางเลขธูปตาไข่เนาะอ่าแต่วันนี้เป็นของน้องแมวนะคะพี่ๆจ๋าอ่าเป็นน้องแมวนะคะ บางรอบก็จะเป็นของปูนะคะเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะอ่าถ้าใครสนใจแนวทางเลขธูปก็แอดไลน์ตามนี้ได้เลยเด้อ อ่ามาตามต่อกันนะคะใน วี ไอ พี ในนอยปกตินี่แอดหลุดไปเลยนะคะ มาเฉพาะเด่นห้าเอานี่ในแอดมีห้าสี่อยู่พี่น้อง แอดมีห้าสี่อยู่ ตาไล่ แอดมีห้าสี่มาในตัวกลับนะคะ เอาหนึ่งไม่มา มาในตัวกลับล่างหลุดไปเนาะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ ศูนย์เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ แอดหลุดไป อ่ะ ล่าง ห้าห้า มาเนาะ พี่ๆจ๋า ห้าห้า มา รวมตารางก็แตกสี่น้อยนะคะ ตารางก็แตกสี่น้อยเนาะ เด่นที่ห้าเราก็มานะคะ ตารางเข้าไปสามคู่ แอดเจาะมาสองคู่นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ อ่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อของวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ ช่วงนี้ใครเดินทางกลับจากจังหวัดเนาะ กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ก็แอดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ พี่ๆจ๋า อ่า ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกๆคนเลยนะคะ อ่า ไปกันของวันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้านะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะ ให้พี่จ๋าโปรดใช้วิจารณญาณด้วยเด้อ อ่ะ แอดเนาะ ก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหน คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะ แอดลงสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียว สูตรมัดรวมก็คือตัวนี้เนาะที่เป็นตารางนะคะ อ่ะมาดูตารางตัวเด่นกันก่อนในวันนี้นะคะ ตารางตัวเด่นของแอดนะคะ ก็จะมีศูนย์ เจ็ด เก้า เก้าหรือหกนะคะ สี่ สอง หนึ่ง เด่นของแอดก็คือศูนย์กับเจ็ด ศูนย์กับเจ็ด อ่ะมาดูศูนย์ว่ามีศูนย์ไหนบ้าง ศูนย์ก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า นะคะ ส่วนในเจ็ดนะคะ เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางในชุดกันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ แนวทางในชุดกันนะคะ แอดก็จะมีสองหนึ่ง หนึ่งสี่ เก้าสี่ แปดเก้า นะคะ ใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะ จับในตารางกำลังวันนะคะ พี่ๆจ๋าตารางตัวเด่นเนาะ อ่า เผื่อแอดจับให้ไม่เข้า พี่ๆอาจจะจับเข้าก็ได้เนาะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะ พี่ๆจ๋า ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยเนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นในศูนย์นะคะ ในศูนย์ แอดเน้นไปที่ ศูนย์สอง นะคะ ศูนย์เก้า หรือ ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ ส่วนแนวทางในชุดกันนะคะ แอดเน้นไปที่ สองหนึ่ง นะคะ แปดเก้า หรือ แปดหก อ่ะ อย่าลืม อย่าลืมกันเบิ้ลเราด้วยเนาะ ศูนย์ศูนย์ นะคะ เจ็ดเจ็ด แล้วแอดมีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ สองสอง เนาะ สองสอง นี่แอดก็มักเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้แอดชอบนะคะ อ่ะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็จดไว้แคปไว้เนาะ สำหรับท่านที่ได้แนวทางแล้ว ก็อย่าลืมนะคะ แอดจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนาะ สำหรับบ้านเสี่ยงโชคดีๆนะคะ บ้านทรัพย์มงคล อ่ะ เผื่อมาบ้านนี้เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ ยิ่งๆกว่าเดิมเลยนะคะ พี่ๆจ๋า อ่า บ้านทรัพย์มงคลเนาะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอ เฮงๆรวยๆอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ